まいろ高みを目指してなりふりかま
もしもしกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาลิงก์ขึ้นสตาร์ตัวที่ของผมด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปนี้อย่างมีอรรถรสเนี่ยก็อย่าลืมเบิกเน็ตกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมนะครับ DAVAKUNG นะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ใน Discord ของผมนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะ เกมก็ไม่รู้จะ cast เกมอะไรนะ ก็ขอกันมาได้นะ เกมที่ให้ผมแพ้เอ้ยให้ผม cast เนี่ย ถ้าเป็นเกมที่มันแบบเป็นแบบสเปคต่ำๆเนี่ยก็พอเล่นได้อยู่ ถ้ามันอัดได้เล่นได้อัดได้ก็ยังได้อยู่ ถ้าเป็นแบบสเปคสูงอะกระตุกเนี่ยไม่ได้แน่นอน มันต้องมีหลุดบ้างแหละโอเค วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิป อะไรดีเนาะ ฝึกทำเสียง trap ละกัน ทุกคนรู้จักเสียง trap กันไหม มันแปลเป็นภาษาไทยว่า กับดัก กับดัก เอาเข้าใจง่ายๆนะ ง่ายที่สุดแบบง่ายมากๆเลยคือ ผู้ชายเนี่ยทำเสียงผู้หญิงได้ ผู้หญิงทำเสียงผู้ชายได้ กับดักคือเอาไว้หลอกลวงอะไรพวกเนี้ย ในอนิเมะได้เห็นได้ง่าย ๆ เลยคือตัวละครที่หน้าตาเหมือนผู้หญิง แต่ที่จริงแล้วเป็นผู้ชายเหรอนั่นแหละประมาณนั้นแหละ โอเค ไม่มีเพื่อนเข้ามานะ พูดแบบคล่องแคล่วเลยอาจจะมีติดขัดบ้างก็ขออภัย โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำฝึกทำเสียง trap กันนะ ดูซิมันจะยากขนาดไหนนะ มันจะยาก ขนาด ฝึกร้องเพลงไอ้จูจูที่สื่อไคเซนไหมคือไอ้เพลงเนี่ยผมร้องได้ละ ร้องได้แค่ท่อนฮุก เยบีเนี่ยอะไรเต้ประมาณนั้น โอเค วิธีการทำเสียง trap นี้ผมไปหาข้อมูลมาจากอาจารย์ยูนะอาจารย์ยูใช่ YouTube โอเค เขาบอกมาว่าให้เก็บลูกกระเดือกคือ ต้องเก่งคลอนะคลอ เก่งคลอผมกระดกลิ้นไม่เป็นคลอ เอาอย่างเงี้ยเก็บลูกกระเดือกกันอ่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้าเก็บลูกกระเดือกเสร็จแล้วก็ต้องหายใจออกมา คือไอ การทำเสียง trap เนี่ยคือมันต้องมีการอดทนด้วยทำได้หลายวันเอ้ยทำทุกวัน ก็ทำได้หลายวันก็ถูกแล้ว คือ บางคนก็ฝึกเป็นปีเลย ขั้นแรกเก็บลูกกระเดือก พอเก็บได้แล้วขนาดนี้ <laughs> คือการเก็บลูกกระเดือกเนี่ยคือก็ยากนะคือแล้วต้องพูดด้วยอ่ะ ที่ผมดูมานะ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นคนที่ลืมง่ายด้วย เก็บลูกกระเดือก แล้วก็หายใจ <coughs> น้ำลายติดคออ่ะเอาใหม่ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ทำสองอย่างนี้เสร็จก็ต้องพูดฝึกพูดนะคำที่ผมจะมาฝึกพูดเนี่ยคือ สวัสดี ใช่สวัสดีเฉยไม่มีคำว่าครับค่ะนะไม่มีสวัสดีเฉย <laughs> แค่พูดสักคำมันยังไม่ได้เลยคือมันต้องฝึกครับวันเดียวมันไม่ได้หรอกโอเค งั้นก็ขอดูความก้าวหน้าแค่พูดว่าสวัสดีให้ได้มันจะไปยากอะไรวะ โอเค เจ็ด โอเคต้องฝึกอะไรซะเอ้ยทำไมหัวใจกูเต้นเร็วจังวะเฮ้ยโอเค ตื่นเต้น สวัสดีฮะนี่ผมพูดไปปกตินะเสียงแบบ อันนี้ผมพูดเสียงสูงแบบปกตินะเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆผมทำเสียงพวกเสียงผู้หญิงได้นะ แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วไง สวัสดี สวัสดีไม่ได้มันมีเสียงผู้ชายหลงมานิดนึง คือเสียง trap เนี่ยผมอยากทำมากว่ามันเท่ <laughs> เท่เท่เท่ เท่แต่ใช้งานไม่ได้ <laughs> ไอ้พวกคลิปเล่าเรื่องเนี่ยอาจจะมียาว อาจจะมีแบบต่อเนื่องแล้วก็ได้นะเพราะคลิปผมไม่มีจะลงแล้ว สวัสดี
2 seconds later.
ลอง ไม่ใช่แค่สวัสดีเฉยลองบอกว่าเพิ่ม คำนึงเข้าไปบอกว่าน้องคอนนะชื่อ Discord ผมอ่ะสวัสดีน้องคอนอาจจะมีเสียง สั่นๆนิดนึงสวัสดีน้องคอนอาจจะมีเสียงผู้ชายหลงมามันทำไม่ได้คือต้องเกรงคอ <coughs> เย้ยทำไม่ได้ โอเคงั้นก็ขอจบปีแค่นี้แล้วกันนะ โอเคหวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะคลิปพวกเล่าเรื่องพวกเนี้ย ผมอาจจะทำเป็น part แบบคลิปเล่าเรื่องแบบตั้งแต่ผมเกิดมาแล้วก็ถึงปัจจุบันเนี้ยอาจจะเจอเรื่องอนาถอะไรมาบ้างโอเคอาจจะ ทำก็ได้ถ้าว่างๆนะโอเคมีหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจคลิปผมต่อไปนะครับโอเคพบกันคลิปหน้าครับบายสายอยู่นะละ
ขอโทษฮะ
เฮ้ นี่กูมาทำอะไรวะเนี่ย